ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีชวด ประจำเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2564 ดวงชะตาของท่านในเดือนนี้ยังคงมัวหมองตกต่ำลงอย่างต่อเนื่องจากเดือนที่แล้ว ยังมีอุปสรรคปัญหาและเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้นอยู่เสมอ อีกทั้งเรื่องขัดแย้ง ระหว่างบุคคลรอบข้างก็สร้างความเครียดให้หนักใจ ดังนั้นจึงควรตั้งสติให้มั่นต้องมีความอดทนอดกลั้น พิจารณาทุกสิ่งอย่างรอบคอบ อย่าบุ่มบ่ามใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหา มิฉะนั้นจะทำให้สถานการณ์บานปลาย ด้านการงานช่วงนี้นอกจากต้องเผชิญกับอุปสรรคปัญหาแล้ว ยังต้องระวังผู้ที่ไม่หวังดี ที่จ้องจะกลั่นแกล้งให้ร้ายท่าน ดังนั้นจึงต้องแยกแยะให้ออกว่าใครเป็นมิตรหรือศัตรู ที่คอยปัดแข้งปัดขาหวังจะชักใบให้เรือเสีย จึงควรระมัดระวังในเรื่องการถูกใส่ร้ายป้ายสี ดังนั้นจึงควรทำทุกสิ่งอย่างเปิดเผยถูกต้อง และประพฤติปฏิบัติอย่างมีคุณธรรม รวมทั้งต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีน้ำใจไมตรีกับคนรอบข้าง ก็จะเป็นการป้องกันตัวให้พ้นจากภัยพาลได้ ส่วนด้านโชคลาภการเงินเดือนนี้ ค่อนข้างอับเฉา โชคลาภไม่ค่อยดี จึงไม่เหมาะกับการลงทุนทุกรูปแบบ รวมทั้งการเสี่ยงโชคเล่นพนันทุกชนิด ดังนั้นควรตั้งอยู่ในความสงบ อย่าดึงดันฝืนลิขิตโชคชะตา มิฉะนั้นท่านอาจจะต้องสูญเสียจนเกิดความเดือดร้อนด้านการเงินขึ้น นอกจากนี้พึงระวังการถูกหลอกลวงจากผู้ไม่หวังดี ให้ต้องเสียทรัพย์ ฉะนั้นจงอย่าได้ไว้ใจหรือเชื่อคำพูดใครง่ายๆ ส่วนด้านสุขภาพเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่ก็ขอให้ระวังเรื่องความปลอดภัยในการใช้ชีวิตให้มาก โดยเฉพาะการเดินทางสัญจรไปไหนมาไหน หากมีการเดินทางไกล ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยให้มากๆ ต้องตรวจเช็คยานพาหนะให้เรียบร้อย เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมา ด้านความรักช่วงนี้ค่อนข้างเปราะบาง อาจมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจกัน จึงไม่ควรใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหา เพราะจะทำให้ชีวิตรักของท่านล่มสลายได้ ดังนั้นเพื่อตัดไฟแต่ต้นลม จึงควรพูดคุยกันด้วยเหตุผล และโอนอ่อนผ่อนปรน ทนุถนอมจิตใจกันและกันให้มาก เพื่อให้อีกฝ่ายรับรู้ถึงความห่วงใย จึงจะอยู่ด้วยกันได้อย่างสงบสุข